สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเมาส์เกมมิ่งสุดเทพที่มาพร้อมฟีเจอร์จัดเต็ม ถ้าคุณกำลังมองหาเมาส์ที่ปรับแต่งได้ ตอบสนองไว นี่เลย Solakaka SM809 Pro Wireless MMO Gaming Mouse เมาส์ตัวนี้รองรับ 3 โหมดการเชื่อมต่อ USB 2.4 GHz Bluetooth และ USB Type-C เรื่องความแม่นยำหายห่วง เพราะเมาส์ตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ PAW3311 Optical Sensor ที่ให้การตอบสนองระดับโปร DPI ปรับได้ตั้งแต่ 100 ไปจนถึง 24,000 และ 1,000 Hz Polling Rate รับส่งสัญญาณเร็วสุดๆ ตามมาด้วย Tracking Speed 300 IPS ไม่ว่าคุณจะต้องการความแม่นยำระดับพิกเซล หรือการเคลื่อนไหวแบบสปีดสูง เมาส์ตัวนี้จะตอบโจทย์ทุกจังหวะของคุณ SM809 Pro ออกแบบมาเพื่อความสบายในการใช้งาน ตัวเมาส์มีโครงรังผึ้งระบายอากาศ ลดอาการเหงื่อออกมือ ที่สำคัญมีส่วนโค้ง 90 องศา ให้กระชับมือ ที่เด็ดสุดคือแผงปุ่มข้าง แบบแผง 3 ปุ่มสำหรับสาย FPS แบบแผง 9 ปุ่ม เอาใจสาย MMO แผงที่มีที่รองนิ้ว เพิ่มความสบาย หรือแผงปกติใช้งานทั่วไป และซอฟต์แวร์ปรับแต่งให้ตั้งค่ามาโคร ปรับ DPI และเลือกสีไฟ RGB ได้ตามใจชอบ เรื่องแบตเตอรี่ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน เพราะว่ามีโหมดประหยัดพลังงานที่จะปิดไฟ RGB อัตโนมัติเมื่อเมาส์ไม่ได้ใช้งาน แต่ถ้าใครอยากจะเปิดไฟตลอดเวลา ก็สามารถปรับในซอฟต์แวร์ได้นะ หรือจะเสียบสายใช้งานแบบไร้กังวลไปเลย SM809 Pro เมาส์ที่ครบเครื่อง ทั้งความแม่นยำ สะดวก และปรับแต่งได้ตามใจ ใครกำลังมองหาเมาส์เกมมิ่งเทพๆบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ